กินน้องไม่ว่าเอาซ้ำนี่แหละบ่เอาอีกมันวะที่แรกว่าสิใส่เครื่องใส่ลงไปหมดเลย
เอาแล้วแม่เอากล้องตั้งปุ๊บ เชิญญาติพี่น้องเนี่ยอ๋อมันนี่หวยออก
มาเอิญยายพี่น้องกินส้มตำเนี่ย
ได้แล้วบ่
หนูซื้อ
ฮะ
เอิญยายพี่น้องกินส้มตำเนี่ยแซ่บๆ
เปิดแล้ว แม่ คือบ่มีผักวันนี้เฮา
อืม
บ่
มีคนต้นเดียว
อันนั้นล่ะแม่ มันบ่ทันมันใหญ่บ่ทันเฮา
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อประเทศนี้เอา
ส้มตำคือเก่าหม่องเก่า
แม่เอา
แต่บ่มีผักว่ะเถียงหน้าน้อยข้างบ่อนี่ละ
ตรงนั้นอะไรทางมองเก้าเลยล่ะ
อืมหม่องเก่า
อันเทาเทายังเกาะเทายังเกาะไอ้อิหยังเกาะทางนั้นชแนล
หืม ปลาปลาตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เออปลานิ่นบ่คะ
ตัวนี้ทอด
ปลานิ่นบานสาง
นี่มันสาม
โลละ 39 บ่แม่
อืมอันนี้บ่อนี่ละ
ตัวสามห้าบาท
ทางที่หาบาท
อ๋อ35บาท โล35อันไผเกาะบ่าวยังเกาะบ่าวเฒ่าบ่น้องสาวเพิ่นแยก
ตอนนี้
บ่เก่า
ช่องแล้วบ่หรือจั่งใดเพิ่นมีช่องของตัวเองแล้วเด้
อันนี้
แป๊บเดียว อาทิตย์เดียวสิแสนแล้วแม่คน
บอนเขตเด้อ บ้านบ้านอีสานเฮาก็ต้นทุนเด้อ
วันจุด
แม่เลี้ยงหาวอนเลยบ่น่ะ
บ่
ไปไปมันบ่ไป
ป่วยมันกินเด้
เดี๋ยวเหอะ
ตีก็ตายคือตีจนเมื่อย
มันมันบ้านคุณมันคุณกับสตีฟกับ
ต้ม ต้ม ต้มปลาย่าง
บ่
มันบ้านคุณมันก็เลยเฮา
ต้มปลาย่างใส่มะขามป้อม
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
อืมแซ่บๆมาเด้อมาเด้อแซ่บๆคือเก่า
ไป แบบออกเจแล้วมื้อนี้
โอ้น้ำมูกย่อยละ
อืม
ลูกทั้งสามคนพ่อนสัก
ฮะ
ลูกสามคน
ลูกไผ
ลูกพ่อนสัก
โอ๊ย เขาบ่ยากหรอกเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตเมืองนอกตั้งหลายปี
บ่แม่นลูกเราสามคนนึกว่าเราบ่มีลูก
มีคนหนึ่งเห็นเบิ่งข่าวเมื่อคืน มีคนหนึ่งอั่น อั่นเจริญรอยตามพ่อเจ้าฮ้องเพลง
เออ เขาว่าห้องมวนคือกัน
หนูเราก็เบิ่งข่าวเลาไปเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเบิ่งว่า เอ้า เรายังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เลย
ปีเดียวก็พอ
ว่ามันเป็นน้องเขาเด้อ
ศูนย์สาม
มาหลักมาขึ้นทุนสามเดือนไหมวะ
ศูนย์สาม
อืมบ่แบ่งลอตเตอรี่ลูกบ่
เบิกหยัง
คอยแบ่งบ่บอก
ขอบ่เบิ่ง
พ่อบ่เบิ่งแม่แบ่งให้
เอาบ่
ไผถือคือเก่าแหละใส่หนี้
เขาเขามา
ใส่หนี้ร่วมแม่
มันมา มันมีอยู่แค่อันเดียว มันมีอยู่คู่เดียวมันก็ตูซอยหนูแหนมันมา
หนูกินถึงหยังเนาะขม
อันไหน
โอ้ปลาทูตั้งแต่ตั้งแต่พุ่นน่ะนะ
อืม
คิดถึงเม็ดมะกอกป่ะเจ๊
นี่ตลอดเด้อ
เม็ดบางนาว
สงสัยสงสัยเบลเน่า
เม็ดบางนาวเนี่ยเนี่ย
กินไปคำแรกขมเลย
กินด้วย
เม็ดบางนาวกินแล้วเป็นยาเป็นยา
ผมเป็นยา
เม็ดบางนาวเป็นยา
อืมบ่ได้คุยนำเด้อข้าได้กินบ่ได้คุยนำเด้อ
มันไม่ปลาแดว ข้าเพชร
อืม
ข้าเพชรพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยเพราะว่ากินเจบ่มีหยังกินบ่มีแต่เป็นตาแซ่บอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งๆแม่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เฮ็ดไปเถอะมาเรื่อง
อืมแต่ก็อยากกินดิบๆ
อื
หยัง
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินดิบๆไปละ
อยากกินของดิบ
เอานั่นเสียล่ะ
อยากกินลาบเลือด
เขาเตือนน้ำท่วมตัวปราจีน
นี่ก็
หมองไหน
ในบ้านภาษากับของเรา
กบินแล้วก็ริมน้ำทั้งหลายแลนครนายกเขื่อน
นนายกเขาปล่อยเขื่อน
ค่ะพอน้ำมันหลายโห ขนาดว่าถังขยะนัวเอา
หาซื้อเนื้องามๆตับงามๆ
เอาหงายไว้อะนะ
มาให้กินคือบักบ้าวเฒ่า
คืนเดียวเคิงถังอะถังบักใหญ่หนึ่ง
น้อยน้ำไม้ย่างไปบ้านน่ะครึ่งเกือบครึ่งเขา
อืม
ท่วมจนฮอดกระต๊อบอีเนาะเราไปซื้อปลากลับมามันลงเนาะ
อืม อืม
น้ำไม้ยังยางมา
น้ำระบายบ่ทันซื่อๆ
น้ำไม้ยังยางมาถามแม่ว่าอั่น
ไม่เจ็บ
เจ้าก็ยางถามไปได้นะนะ
จุ
หือ
น้ำสูงสูง
จุบ่
ก็อยู่อยู่
อืมสิได้มาบ่
ก็ยังไงแล้วก็ยัง
คันมื้อกลางวันยังได้อยู่แต่ว่ามื้อแลงมันยุงมันหลาย
ไหลเขา เอาเขาพันเนื้อเอาเขาเอาเอาเนื้อพันเขาพันตับอืม
งูเงี้ยวเขี้ยวขอ
คือเขาคือบ้าวเฒ่าอัน
แม่ไปมื้อใดแม่ งานยังบ่รู้บ่
บ่ได้ไปหรอกมั้ง
ไม่ได้ไปแล้ว
เอ้า
มีใครส่งข่าว
ส่งมาแล้ว
หือ
ห้องใหม่ไปแล้ว
อืม
เอาวันจันทร์
อ๋อวันจันทร์แล้ว
จอกผายว่า เอื้อยอย่าไปดีกว่าเป็นหยังบ่ล่ะ
ย้านโควิด
ย่านโควิดว่าซั่นบักนั้น
นั่น ดีแล้วย้านๆไว้อะดีแล้วบ่ลำบาก
ถ้ามานี่เพิ่นยังย้านเนาะมันบ่ค่อยเข้าใกล้ไผเด้อ
ย่านโควิดนะเอื้อยเพิ่นว่ามันบ่คุ้มกันเด้เพิ่นว่า
เพิ่นย้านไว้น่ะดีแล้ว เพราะว่าเพิ่นแล่นรถทุกมื้ออันตราย
ก็เลยว่า
เฮานั่นทุกคนย่านน้ำเพิ่น
อืม
เอาจั่งซี้ดีกว่าแม่เลยว่า แสดงว่าเราติดต่อกันบ่ได้ครับ มันว่ามึงต้องตัวต่อเอื้อยเด้ครับ มันว่า
แต่ตอนนี้เขารู้เบิดแล้วล่ะ
ต้องไปไปแล้วแล้วก็แล้วนะ
พี่ได้หน่อยดีขึ้นแหน่บ่ล่ะ
บ่บ่ดีไปเฮ็ดใจแล้วก็นั่งกำลังเฮ็ดใจอยู่
ย่างสิไหม
หือตะลิโตนตะนาง
ปลาย่างปลาคอนที่ซื้อมา
ย่างย่างเองบ่
ย่างเองย่างเองต้มเอง
ต้มโคล้งบ่คะหรือต้มยำ
ต้มต้มมะขามป้อม
อืม
โค้งครับ
ต้มโคงล่ะใส่มะขามป้อม
อ๋อลูกสาวข้อยคือบ่กินข้าว
ลูกสาวคนไหน หลายลูกสาวเหลือเกิน
นั่งกิน
อ๋อ
มันด่ามันอิ่มยังไม่กินแล้วหนูอิ่มมันนะ
กินที่หลัง
อืม
พายุลูกไม้เข้ามื้อใดบุล่ะ
ว่าออกไปทาง
ยังสิมีอีกอยู่บ่ลูก
คือว่าออกไปญี่ปุ่น
มี
คือว่าไปญี่ปุ่น
มันจะเป็นหยังญี่ปุ่น มันมาไทย
อันอิหยังนะพายุสิซื้ออิหยังซื้อมันมันตาหวานให้หยังนะ
หมูซื้อมวน
โดย
น้ำไม่จำน้ำไม่จำซื้อมาอะไรมาใส่
ตาหวานมาสั่น
สิตาหวานโดย
ที่เขา เออภาษาตาเนี่ยล่ะ
เอามากินให้ท่าแต่กุ้งแต่จัง
ใบญี่ปุ่นมามาไทย
ไม่แน่เลยเนี่ย
เพิ่นไปพรศักดิ์เพิ่นไป
ยังเอาป๋องมาให้เก๊กหน่อยนะสองสามป๋อง
หาอยู่นา
อืม
หาอยู่นาหาตึกตึกแห
เอาป๋องมาให้เก๊กหน่อย
แม่
เจ๊กไปติ๊บ
ที่เพิ่นเป็นร้อยไร่ก็ไม่หยังเด็ก
หัวใจวายเกือบพัน
ได้ตายบ้านเฮาเนาะ
หัวใจวายตัวมันความบ่เจ็บบ่ปวด
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่เกาะเพิ่นถึงได้กำลังเฮ็ดหยังหรือว่าอยู่ซื่อก็หัวใจวาย
พวกนี้นอนส่วนมากสินอนเด้พวกนี้
นอนไหลบ่
นอนหลาย
เราเรามีโรคประจำตัว
ตายตายคือบักคือบักเอนะ
บ่
เออหลานพ่อก็ตาย
อืม
นอนตาย
นอน
โรคพัก
คือกัน
ตายซื่อๆ
ผ่อนบ่เพียงพอ
ผัวหมู่หนูก็นอนตาย
อืม
อันนี้ก็เป็น อั่น มือกลองของเฉลิมพล
อืม
ที่ว่าไหลตาย หลังบ้านหลังบ้านโน้น
นอน
เพิ่นบ่เฮ็ดวงหรอกมั้ง
น่ะผัวหมู่หนู
ผู้ใด
ความตอบ
บ่บ่มีวงแล้ว
อีแพงเฮ็ดหยังน้อ
หาอะไรอยู่หามุ่นต์หาหยกหางู
มันกำลัง
นั่นเด้ยืนแนมอยู่
เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้เพิ่นกำลังลงอันนี้อยู่
อื้อเขาเนี่ย
เจ้าทุบบ่
YouTube ไอ้นั่นอิหยัง
อ๋อเพิ่นกำลังเข้าเฮ็ด YouTube บ่
ไปหาปลาบ่หรือไปหยังวะ
อืมไปหาปลา
เห็นว่าไปใช้ชีวิตบั้นปลายทัวร์คอนเสิร์ตจนว่าจนว่าก่อนโควิด
หาปลากินข้าวกลางทงนะ
อืม แต่ก่อนเราอยู่เมืองนอกเราบ่อยู่เมืองไทยดอก
ดังๆเลยเนาะเมื่อก่อน
อืม
ยิงไหมทางนี้อย่าผ่าน อย่าผ่านหัวนะ
เอาขอยสั่งก่อนเจ้าคือบ่ได้ขอยสั่งไอ้โอ้ยขอยสั่งยากู
พอสั่ง
อุ้ยข่อยคือเป็นลูกเมียน้อยบัดนี้
อ๋อต้องเบิ่ง
เจ้าหูก็หูโต
ขอยสั่งยาคูจะโดนหมด
ต้องเบิ่งว่าเพื่อสำคัญ
หวยยังดังอ่ะ
หวยอันเบิด
หนูซื้อหนึ่งหกพอซื้อปุ๊บมื้อนี้อันเด้อหนึ่งหก
อันแล้ว
ครบรอบสิบหกปีที่เพิ่นตีบมาหนูก็ตีบ
ของไผ บ่
หมู่บ้าน
เพิ่นอันแม่นบ่
หนูซื้อลอตเตอรี่แล้วเรียบร้อยตั้งหลายมื้อแล้วสองสามมื้อแล้ว
หนึ่งหก หนึ่งหกบ่น่าอ่านเนาะหนึ่งหกคืออ่าน
เอาละเดนละเดไล่แล้วไล่แล้ว
แม่นบ่
อืม กระโดดแล้วเมื่อกี้
เออ
เรายังเล่ามาที่นี่
งูซั่นแหล้ว
ชิโกะแต่กันนี่
บ่คันเป็นงูมันเห่าแล้ว
ทำแพงมาทางพี่เลยลักกี้แลนด์มา
คือย่างได้แห้งเลยว่ามีเวลาย่างปานนั้น
ผัวให้ผัวไอ้ย่างเนาะ
โอ้
อ๋อ
อย่างตำปนก่อนแต่บ่ได้เอาปนมา
ใช่ผัวย่าง
ถ้าปนแซ่บๆ
หนูเอาตากที่
เมนูบ้านสองบ้านนี่นะ ไล่ๆค่ะบ่าวเท้าทั้งนั้นน่ะเบิ่งทรงแล้ว ว่าแต่เขากินหยังกับพากันเฮ็ดตามคนที่นี่
ผักส้มตำ
แต่ก็ดีเด้เฮาบ่ได้
มันมีแนวเฮ็ดคือเขาติล่ะ
ส้มตำบ่เคยขาดเลยมื้อ
เขาเฮ็ดหยังบ่พอแล้วมีคนส่งไปให้กินโชว์อย่างนั้นน่ะ
ปลาแต่แม่ทอดสี่ตัวสองตัวยังบ่เบิด
เอ้าก็สิหมดแล้วเนาะ
เพิ่นมีปลาหลายแหม
ลูกน้องหลายเนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิบ่อั่นตำได้เจ็บเอ้าเราคืออยากว่าซั่นว่านะแหม
ดีหนูกำลังหนูนอนคิดตั้งแต่เมื่อคืนว่าออกเจมื้อแรกสิกินหยังคิดบ่ออกสรุปก็กินคือเก่า
อิหยังบ่นี่เอ๊ะ
ปังปิ้ง
เอ๊ะถูท้องมันได้บ่เฮานี่อยากกินตำส้มตลอด
โอ้ย
มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่ตำเอ้าเราคืออยาก
โอ้
บักส้มก็มักกินบักส้มก็ได้
ว่าซั่น ก็เลยว่าหญิงป่าว่าซั่น
แม่ รุ่นนี้แล้ว ยังเว้าเรื่องท้อง
เราเว้าหยอกไปซั่นแหล้วบอก
ยายน้อยท้อง
ท้องมาร
ยายน้อยท้อง
เออ เป็นไปได้อะ มื้อนี้ไปไส
กบบังท้องพ่อกบเพิ่นนั่นอืดอลาดขึ้น เห็นแล้วก็เสียดายกบอันนั้นนะ
เนี่ยน้องทองเนี่ยมัน
กบอันนั้นตายเบิด
ออกมัด
โอ้เต็มเลยพ่อเหลืออยู่สักเป็นร้อยสองร้อยพู้นละมั้ง
อืม เบ้ยซื้อมาหาร้อย
บ่เหลือจักร้อย
ออกหมดบ่ตายหมดดอกพี่ตัวเพราะว่ากบหน่อยจับได้น้ำทาง
หลายอยู่
ร่องก็มี
สองสามร้อย
เลี้ยงขายหรือเลี้ยงกินเว้ากันดีกว่า
เลี้ยงขายเลี้ยง
กินนี่ละ
เลี้ยงปล่อยหนูนั่นเลี้ยงปล่อย
ขายนั่น นั่นเลี้ยงปล่อยสาอยู่เต็มบ้านเลยลูก
กินนี่ละ
ก็ย้อนพวกคนงานขมอกเขมรมาหาไต่กบเวลาดึกๆบ่ต้องไปไสเด้อบอกเขาเลยนี่
พ่อตัดหญ้าพ่อยังได้ตัวหนึ่งเนาะกบ
บ่
เออ
เมื่อเมื่อวานน้ำมันย่างไปกระโดดลงหันตัวหนึ่งตัวมันใหญ่นะโดดลงน้ำ
มันนึกก็บ่ มันโดดใส่ใบใบตัดพอดี
อื้อคือเผ็ดปะเนี่ย
เพชรพริกขี้หนูสวนจ้ะ
อะไร
กินกันยัง
นึกว่าเผ็ด แล้วอีกหน่อยหนึงเดี๋ยวตามอีกเที่ยวหนึงบ่เผ็ด
เอาพวงมาไล่อะไรก็ช่างมันเถอะ
ไม่เก็บเพิ่มเติมนะ
บุ้ยเก็บเพิ่มเติมมาทำไม
บ้านไผตัดหญ้าแต่เช้า
แต่ถ้าตามบ่เผ็ดบันไดได้อีกเที่ยวหนึง
บ่เห็นมี
เนี่ยได้ยินเสียง
เขาว่างกันตัดว่าหลายหลายเครื่อง
ตัดตั้งแต่เช้าแล้วมื้อเช้าไปไสกันมาคือได้เอารถออกหนูนึกว่าไปเฮ็ดงานหรือบ่ได้ไป
ออกตอนไหน
ไปเฮ็ดงานบ่
รถน้ำไม้
อ้าวเราได้ยินเสียงแม่คุยโทรศัพท์นึกว่านั่งอยู่ในรถ
นั่นนั่นนั่นรถน้ำไม้โทรหาแม่ก็บ่ติด
บ่
อืม
ก็เลยขี่รถย้อนกลับไปพุ่นอีกปกติเช้าเพิ่นสิโทรหาน้ำไม้โลดนะมื้อเช้าเงียบซีโทรสี่สายห้าสายก็
อืม
เจ้าเฮ็ดหยังกิน
บ่รับ
เป็น
ปลาลูก
ยังว่าสิทอดให้พี่อะไรนะไม่ไรหรอก
เป็นแต่งตัวบ่ทัน สองโมงมานะเพิ่นเลยบ่ได้โทรหา
โอ้ย
หนูมาฮอดอบตอันสองโมงสี่นาที
เขาเลือกมื้อใดกันก่อสมาชิกอบตบ่
เรื่องมื้อใดเบื่อ
เพิ่นมามั้ง
เออคือ
อัดวิดีโอเด้อ
เรื่องมื้อใดใหม่
แม่เตือนไว้ก่อนอัดวิดีโอเด้อ
เรื่องมื้อใดบ่ฮู้
เดินหน้า
เดือนหน้าวันที่เท่าใด
เดือนหน้าบ่เห็นเขาแล่นแต่เช้าเอ้ยหยังก็โฆษณาเขาให้โฆษณาได้ล่วงหน้าเดือนหนึ่งตั่ว
เออ
อืม
พ่อใหญ่ปอก็เรียนล่วงหน้าอยู่นั่น
เพิ่นลงเอาซับอันนี้บ่
ตัดอิหยังนั่นน่ะตัดหญ้าอยู่บ่จะที่
เก็บเศษค่ะเพิ่นเก็บเศษแล้วก็เอาเอาหุ่นยนต์ลงขัดคัดสระ
ยนต์
หุ่นยนต์สระว่ายน้ำที่หนูซื้อให้เลาวันเกิด
เมา
บ่เอาน้ำไผบ่ได้เด้อบัดนี้เด้อ
หุ่นยนต์ครับทักษะครับ
ให้แล้ว
แม่นคือดูดดูดฝุ่นเลย ดูดดูดลงน้ำได้
ครับถูบ้านได้ปะ
หุ่นยนต์ถูบ้านก็มี แต่ว่าบ่อันนี้บ่บ่ได้เกี่ยว
มันบ่พังของหมด
บ่มันมีเซ็นเซอร์ตั่วพ่อ
แมวเพิ่นที่มันสิแล่นตายไป
มันมีเซ็นเซอร์ตั่วไปเจอ
ยังบ่ถูบ้าน สิซื้อแบบถูบ้านขี้คร้านนะ
ถูบ้านหนูไปอ่านรีวิวอะนะไม่อะไอ้รุ่นที่เขาใช้ๆกันน่ะ
ใช้แก้วครับ
เพราะว่าแรงมันบ่
แก้วเพื่อนอะไร
เอาเอาโลดเขาล้างมาใหม่
บ่มีมันเบา
อืม
เบิดเลย
ถูปานลากผ่าน
ไปล้างมาใหม่
ถูเบิดแล้ว
ไปเจอ
เดี๋ยวขอ
มันเป็นหุ่นยนต์ถูบ้านภาษาหยังไปเจอน้ำปุ๊บหยุด
ขอแก้วหน่อยลูกเร็ว
อืม
เอาแก้วไว้เนี่ย
บ่ดูดน้ำ
ไปเอาเขาอีกหน่อย
บอกมันที่ล่ะ
บ่เป็นหยังตักเป็น
เอาปลากระป๋องจะมาเฮ็ดหยังนั่น
หนูจะไปใส่อันนั้นเอาไปให้พี่
กติ
โอ้ย เอาอันแผงไม้ไปมันหลายเต็มนึง
บ่เป็นหยังอันใดเราก็กินได้นั่นน่ะ
เอาก็มันใจ <laughs> มันใจไว้
นะ
บังเต็มจอ
เนี่ย
บังเต็มจอ
โอ้ มันหยอกอย่าออกความเนาะ
บังเต็มจอเลยบัดนี้มึงคักบ่
มันอยากอยากออกเลยนั่นนั่น
แซ่บ
เต็มจอบ่บัดนี้
มีมีมีสัตว์อยากเข้ากล้องจะได้เต็มจอเลย
เต็มจอบ่
อหย่างคำแพงคำแพง
เต็มจอเลยลูก
คำแพงไปขวางกล้องพี่ทำไมออกไปเดี๋ยวนี้เลย
แมง
ลงไปเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ที่หมานอนนะ
แมงอยากเป็นนางเอก
ไปลงไปยังอีกยังอีกปะโท
แบบแมงอยากเป็นนางเอก
เต็มจอมันบอก
เต็มจอเลยวะที่นี่
เนื้อก็มา
มันละมักอยู่เฟียคน
แม่หันไปมันก็อีแพ่แพ่มาเฮ็ดหยังว่าซั่นเต็มจอเลย
ได้ยินแต่เสียงหัวไปตักเขาอึ้มกันละบอล
เล่ม
โอ้ย
นัวเลยนะ
ทั้งกินทั้งไห้ได้วันดีเนาะขามป้อมก็เป็นยา
เอือบ
ไปเจ็ก
คุณค่ะ
แก้หวัดเด้
ไปเจ็กว่ามา
เอาก็เทน้ำให้ลูก
ว่ามาเขาเขาสดหมดแล้วนะเจ็กบ่มา
ขี้กาสิกินหัวเนี่ยนะแม่
บุย
ไอ้เจ็กบ่ได้กิน
บ่มาสุดเบิดเด้
บางกล่อง
บ่นอนบัดนี้
บอกว่าเก็บบักพริกมาที่ตำสมแซ่บๆให้กินขี่ข้ามเจ๊กเพราะบันได
ใครให้พ่อปะ
ก็บัดเพราะบันไดเก็บมันทำไมก็ตำให้กินสามมื้อแล้ว
เก็บอีกเก็บ
มื้อนี้มื้อนี้มื้อสิเว้าไว้ไม่ไม่มื้อนี้เฮาบ่ตำส้มเนาะเฮามีปลาอื้อว่าซั่นโคตรเข้ามาพ่อบ่ฮอดอยากกินตำส้มว่าซั่น
บ่ผม
เดือดร้อนนะไม่
บ่ปรึกษากันก่อน อยู่กันคนละทีมเหรอ
ปีนี้มาคงก็เป็นใจเป็นใจที่ต้นมาก่อนจะยันแล้วมันล่มละพี่เสิร์ชมัน
ในตู้ก็
ล่ม
ดกโพด
มีเด้
หลายๆอะ
ในตู้มีเด้บอกน้อยหนึ่ง
เอาให้เจ๊ไปตำ
มันมีอยู่แล้วสองเงินที่ว่า
คุณหมอเราบอกให้ไปเอาบ้านเราอยู่
ลมมันพัด
บ่ต้นนี้นะ
แต่ตู้เย็นก็กินได้อยู่
ที่ตำนี่มีแต่ต้นนี้เด้ทางบ้านเนี่ยแต่บ้าน
บ้านเฮา
มันก็แซ่บด้วยล่ะก็กรอบดีอยู่ด้วยล่ะ
พอ พอบ้านเฮาตำบักหุ่งดีดีแต่แม่นบักหุ่งคือบ่ค่อยเกิด
มันก็แซ่บอยู่
ปลูกสองต้นก็เป็นตายเบิดแล้ว
เป็นเชื้อเชื้อรา
อืม
โซล่าแม่หมอง
หลอดหลอดหลังมันเป็นเชื้อราตัวแต่แตะกอนงามอยู่
มีอยู่ต้นเดียวนั่นน่ะข้างบ้านน่ะพอล้มลงก็ขึ้นมาใหม่ล้มลงก็ขึ้นมาใหม่
เออ
พอตายก็เกิดใหม่นะเกิดกะทิอันมันหล่นน่ะลงไปน่ะเกิดขึ้นมาก็คุ้นอยู่นะพอได้กินอยู่ดกๆยันแต่ลมพัดนั่นล่ะนั่นน่ะ
เออ คูณอยู่ว่าซั่นเนาะ ตำส้มเพิ่นคูณเก
บ่ต้นมะกอกไหม
เดี๋ยวสิไปหาลักใบเตยอยู่เด้อ
นั่นเด้ย่างไปมอง
ไปเอาโลด
เดี๋ยวเฮ็ดปลาดองโกมันว่าสิเฮ็ดปลาดองโก
แถวบ้าน
หาพันธุ์พันธุ์ดีๆมาก่อนปลูกขายซะ
สังขยาใบเตย บ่ได้เฮ็ดหยังได้เฮ็ดหล่อหมู่เพราะว่าหมู่อยากกินก็เลยเฮ็ดใส่มันซื่อๆ
ย่างไปเอาย่างไปประตูนะประตูกะ
สังขยาใบเตย
ประตูลวดของเขาน่ะเปิด
นี่แหล้ว เดี๋ยวสิให้นางนกต่อไปรับ
กองไว้เอาเป็นบ่แม่นั่นน่ะไปเอายิงเอาบ่เป็น
อืมให้ยายตู่แล้วไปเอาบ่ไปก็ดีแหละแม่เดินทางช่วงเนี้ยฝนฝนอีก
ปกติในเย็นแวะปั๊ม
น้ำพายน้ำพายบ่ค่อยคึกปานใดนะ
ไปโลก รักใส่สีโรคภัยไข้เจ็บเอ้า แต่ว่าที่จริงนะภายเนี่ยเราก็หลานลูกพี่ลูกน้องโดยตรงมันแม่นบ่
แล้วคนขับแท็กซี่
กับนำกันน้ำพายนี่ก็ก็ทั้งพ่อทั้งทั้งตาว่าซั่นซะ
อืมยาทั้งตา
เออญาติทั้งตาบ่แม่นญาติทั้งยาย
ยาย
มาเปลี่ยนนามสกุลนำผู้ใด
พอเขาเปลี่ยน พอเขาเปลี่ยนเป็นยอดดี ยอดดีนี่เป็นของย่าโพนพันธุ์นี่ของปู่
อืม อืม
เขาอยากได้นามสกุลยอดดี
เปลี่ยน
พ่น
ยอดดีน่ะของแม่ยาของย่า
พ่นไปพันเขาบ่อยากได้
สมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นบ่ได้จดทะเบียนสมรสหยังกันหรอกเนาะแม่เนาะ
พ่นพ่นไปพันบ่เอา เออ
สมัยทวดอะปู่ย่าตาทวด
พ่นไปพันเขาบ่เอา เขาเอายอดดีย่าน่ะยอดดี ที่แรกเขาว่าอั่นมึงไปเปลี่ยนนามสกุลหยังว่าแต่ใส่แล้วยอดดี เอ้าจะเป็นบ้าบ่ยอดดีของย่าตัวว่าซั่นเอาบ่บ่รู้แล้วว่าซั่นดอก
เขาพยายามมันสูญพันธุ์เขาก็
หวยยังดังงวดนี้ยังวะ
โอ๊ยฉีดแล้วฉีดเข็มเข็มสองได้สิบสี่มื้อ
เป็นไงแบบนี้
โอ๊ยบ่เกี่ยวกันดอกเนาะ
ฉุน
ส้มตำมันวิตามินซีหลายมันไล่บาดดีจังเลยนี่
ช่วงนี้หนูภูมิแพ้ขึ้นตัวมันอากาศบ่ดี
ว้ายนะคะ
ขึ้นฝันกับ
หลายแท้
ฝันเกี่ยวกับไอ้
อ๋อ อันนั้นบ่
ไปนอนซะติล่ะ
น้ำน้ำน้ำสกุลเจ้าของ
อันนั้นบ่แม่
เป็นหยัง
มี
พรศักดิ์บ่
มีคนมาหา มาหาน่ะมาจับแขน เจ้าซื้อประเสริฐสิงห์สนั่นแมันบ่จับมานั่งคุยกัน
ฝันบ่
ฝัน ไปนั่ง
แม่ออฟังนะ
ไปนั่งคุยกันมันเนี่ยคนกับนามคุณสิงห์สนั่นคือกัน อยู่บ้านอยู่บ้านสิงห์สนั่นเบิดเลยว่าซั่นว่าซื้อบ้านอิหยังนะจำบ่ได้แล้วว่า
บัตรสิงสนันซะเนาะแม่
อืมเป็นหยังมื้อใดเดี๋ยวนี้
อันเมื่อคืน
มื้อคืนเขาเลขสิออก เอามาคืนมาบัตรบ่ซะเอามาคืนเขาเลยลอตเตอรี่นั่นน่ะ
เป็นยังวะที่เนี่ย
มันถูกแล้ว
ไม่เฝ้าไปเบิ่งหมาก่อนเด้อ
อ๋อโอเคหนูจะยึดทีแล้วที่นี่โอ้ย
ซื้อบ้านซื้อบ้านอิหยังว่าบ่แม่นอยู่บ่
กินคนเดียวได้ปะที่นี่
เดี๋ยว
เคยเห็นจักเทื่อบ้าน
ไปเบิ่งหมาเลยไปแอบหลีนอนเว้นเนาะ
บ่แม่นอยู่ไกลพร้อมอยู่ไกลพร้อม
ไว้หมาทิมไว้ย่ามันหนีไปทางหน้าบ้าน
เขาคือแบ่งให้เพิ่นว่าปกติเขาสิอิบไปผู้เดียว
พี่หญิงมีทิชชู่ไหมพี่หญิง
ไม่มี
อากาศบ่ดีนะฝนตก อันว่าแต่สิซาบซึ้งก็ลูกเพิ่น
ไผ
ลูกสาวเพิ่นนั่นนะมื้อวานตั้งแต่แม่เสียก็พากันเงียบ เพราะว่าตาบอกว่าเฮ็ดใจกันแบบว่าปลอบกันซะอยู่ปลอบกันช่วงนี้ก็อย่าคุยกันหลายจั่งซี้นะ
เออ
เพิ่นก็หายเงียบไปเมื่อวานตอนเช้าทักทักตามา
ผู้ใดฝะผู้ใดหายเงียบ
หลานหลานเพิ่น
เออ
ลูกเขยเพิ่น
เออ
ตามมาคือเพิ่น
ทักตามาแล้วว่า อัน
โอ้
แล้วก็ไปไปเลเลบานอนไว้
ไปนอน
อ่าเลบานอนพอ
เออ
อิสราเอลบ่
เพิ่นว่าจั่งใดลูกบัดนี้
เพิ่นว่า
ทักตามา
ตัดสินใจว่าสิจัดงานสองหม้อง แบบบ้านเขาอยู่ บ้านเกิดเขาน่ะ อยู่คือจั่งสมมุติเป็นกรุงเทพจั่งซี้นะ
อืมๆ
แล้วบ้านที่ว่าตอนเขาไปอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือส่ำกับมาปราจีนจั่งซี้นะกรุงเทพปราจีนนะ
อืม อืม
อันทางหลานก็ว่าคันตามหลักก็.